ชูนิ้วขึ้นมาหนึ่งนิ้ว มันกลายเป็นนอนกระดึบ ชูนิ้วขึ้นมาสองนิ้ว กระต่ายกระโดดไปมา ชูนิ้วขึ้นมาสามนิ้ว แมวเหมียวร้องเรียกพี่ขา ชูนิ้วขึ้นมาสี่นิ้ว แมงมุมลายไต่ขึ้นฟ้า ชูนิ้วขึ้นมาห้านิ้ว กลายเป็นดอกบัวสวยงาม สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจพลันฉันได้พบเธอ โอลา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  โอลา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  สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนเลยนะคะ วันนี้มาพบกับคุณครูแอนอีกเช่นเคยค่ะ ในวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้กันในหน่วยหนูน้อยมารยาทงาม ก่อนที่เราจะมาเรียนรู้กันนะคะ เรามาทบทวนดูซิว่า เพลงชูนิ้วมือที่คุณครูแอนได้ร้องไปเมื่อสักครู่นี้ แปลงร่างเป็นอะไรกันบ้างเอ่ย เดี๋ยวเด็กๆมาทำพร้อมๆกันเลยนะคะ อ่ะ เริ่มเลยนะ ชูนิ้วขึ้นมาหนึ่งนิ้ว มันกลายเป็นหนอนกระดึบกลายเป็นหนอนนะคะ ชูนิ้วขึ้นมาสองนิ้ว กระต่ายกระโดดไปมา อ่ะ ต่อไป ชูนิ้วขึ้นมาสามนิ้ว กลายเป็นอะไรคะ แมวเหมียวร้องเรียกพี่ขา ชูนิ้วขึ้นมาสี่นิ้ว แมงมุมลายไต่ขึ้นฟ้า ชูนิ้วขึ้นมาห้านิ้ว กลายเป็นดอกบัวสวยงาม อ้าว กลายเป็นดอกบัวสวยงามเลยค่ะ เด็กได้ท่าดอกบัวสวยงามเหมือนคุณครูแอนหรือยังคะ เก่งมากเลยค่ะ แต่เอ๊ะท่าดอกบัวสวยงามนี้ คล้ายๆการอะไรเลยคะ การไหว้ การสวัสดีใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นแล้ว วันนี้คุณครูแอนจะมาสอนเด็กๆเกี่ยวกับการไหว้ เด็กๆพร้อมที่จะไปเรียนรู้เรื่องการไหว้กับคุณครูแอนหรือยังเอ่ย อ้าว ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เอามือจับหัว เอามือจับหัวน่ากลัวจริงๆ จับหรือยังเอ่ย เอามือจับไหล่ ไฉไหล่จริงๆ เอามือกอดอก ตลกจริงๆ เอามือวางตักน่ารักจริงๆถ้าเด็กทุกคนเอามือวางไว้ที่ตักแล้ว เดี๋ยวเราไปเรียนรู้การไหว้กับคุณครูแอนต่อไปเลยนะคะ การไหว้นะคะ เป็นมารยาทไทยอีกหนึ่งอย่างที่เด็กๆจะต้องเรียนรู้นะลูก วันนี้นะคะคุณครูแอนจะมาสอนเด็กๆกับการไหว้ การไหว้นะคะ ถือเป็นมารยาทไทยอีกหนึ่งอย่างที่เด็กไทยควรรู้ แล้วก็ควรปฏิบัติได้ถูกต้องนะคะ การไหว้ของเรามีอยู่3ระดับค่ะ มีระดับ1 ระดับ2 แล้วก็ระดับ3 เราจะมาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลยนะคะว่าแต่ละระดับปฏิบัติอย่างไร เรามาเริ่มกันเลยค่ะ การไหว้ในระดับที่1นะคะ คือการไหว้พระ ไม่ว่าจะเป็นพระพุทธ พระธรรม หรือพระสงฆ์นะคะ เราจะใช้การไหว้ระดับที่1แทนการที่เราไม่สามารถนั่งกับพื้นได้ ไม่สามารถนั่งท่าเบญจางคประดิษฐ์ได้ เราก็จะใช้การไหว้ในระดับที่1แทนนะคะ เดี๋ยวเรามาปฏิบัติพร้อมๆกันเลยนะคะ การไหว้ระดับที่1พนมมือขึ้นค่ะ หัวแม่มือเราจะเอาไปจรดตรงที่ระหว่างคิ้วนะคะ แล้วก็นิ้วเราจะนาบตรงหน้าผากนะคะ เดี๋ยวเรามาทำพร้อมๆกันเลยค่ะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ ทำได้หรือเปล่าเอ่ย เยี่ยมมากค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้การไหว้ในระดับที่2 การไหว้ในระดับที่2ก็คือ การไหว้ผู้มีพระคุณ ผู้อาวุโส ไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อ คุณแม่ คุณปู่คุณย่า คุณตาคุณยาย หรือแม้กระทั่งคุณครูเอง เด็กๆจะใช้ระดับที่2นะคะ การไหว้ระดับที่2เป็นอย่างไร มาทำพร้อมๆกันเลยนะคะ พนมมือขึ้นมาค่ะ เมื่อสักครู่นี้การไหว้ระดับที่1เราใช้หัวแม่มือจะหลดตรงไหนคะ ระหว่างคิ้วใช่ไหม คราวนี้เราจะลดลงมา อยู่ที่อะไรคะ ปลายจมูกค่ะ ไหว้ระดับที่2นะคะ หัวแม่มือจะจรดปลายจมูก แล้วนิ้วชี้จะจรดระหว่างคิ้วค่ะ เดี๋ยวเรามาทำพร้อมๆกันเลยนะคะ เก่งมากค่ะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ เยี่ยมเลยค่ะ เดี๋ยวต่อไปอันสุดท้ายแล้ว การไหว้ระดับที่ 3 เราจะใช้เมื่อเราไหว้บุคคลทั่วไปนะคะ คราวนี้มาดูซิการไหว้ระดับที่ 3 เป็นอย่างไร พนมมือขึ้นค่ะ เมื่อสักครู่การไหว้ระดับที่ 2 หัวแม่มือจะหลุดตรงไหนนะคะ ปลายจมูกใช่ไหมคะ อ่ะ ต่อไประดับที่ 3 หัวแม่มือจะอยู่ตรงนี้ค่ะ ตรงคางนะคะ แล้วก็นิ้วชี้จะอยู่ตรงปลายจมูกนะคะ เดี๋ยวเรามาทำพร้อมๆกันเลยค่ะ ทำได้ไหมคะ อ่ะ อีกครั้งหนึ่งนะ เยี่ยมมากค่ะ อ่ะ วันนี้นะคะ คุณครูแอนได้สอนการไหว้ทั้ง 3 ระดับให้กับเด็กๆทุกคนแล้วนะคะ หวังว่าเด็กๆจะนำความรู้นี้ไปปฏิบัติให้ถูกต้องนะ แล้วอย่าลืมอัดคลิปการไหว้ส่งมาอวดคุณครูแอนด้วยนะคะ เดี๋ยวครั้งนี้เราพบกันแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวครั้งหน้าเรามาเรียนรู้กันใหม่ ดูสิว่าครั้งต่อไปคุณครูแอนจะมีอะไรมาฝากเด็กๆนะคะ วันนี้บ๊ายบายแล้วนะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย